วิธีใช้ X39 นี่คือแผ่นแปะที่กระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิดของคุณให้มีสุขภาพที่อ่อนกว่าวัย เพื่อให้คุณได้รับพลังงานในระดับใหม่ แผ่นแปะทำงานโดยใช้แสงบำบัดเพื่อยกระดับคอปเปอร์เปปไทด์ในร่างกาย ที่ปกติจะลดลงตามอายุ และประโยชน์อีกมากมายจากแผ่นแปะ X39 จะช่วยเพิ่มพลังงานและการนอนหลับของคุณ ลดความเจ็บปวดของคุณ ทำให้ตีนกาและรอยเหี่ยวย่นบนผิวหนังของคุณเรียบเนียนขึ้น และช่วยให้แผลเป็นหายเร็วขึ้น นี่เป็นเพียงบางส่วน และส่วนที่ดีที่สุด X39 ใช้งานได้ไม่ว่าคุณจะแปะไว้ที่ใดบนร่างกายของคุณ จากผลการวิจัยผลที่ดีกว่ามี 2 ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกอยู่ที่ท้ายทอยอย่างที่คุณเห็นตอนนี้ ตำแหน่งที่ 2 อยู่ใต้สะดือตามที่แสดงไว้ที่นี้ แต่จำไว้ว่าคุณสามารถติดได้ทุกที่จริงๆ แต่อย่าลืมว่าก่อนแปะควรทำความสะอาดผิวให้แห้งและสะอาด ในตอนเช้าและแปะต่อเนื่องให้ครบ 12 ชั่วโมง คงไว้ซึ่งสภาพร่างกายที่ปกติ และไม่ขาดน้ำขนาดใช้ LifeWave X39 คุณต้องลองสัมผัสมัน คุณถึงจะเชื่อ